อ่า
โอเคคำถามแรกครับพี่โนโต้อ่าอยากถามว่ารู้สึกยังไงกับอ่าเกมแรกอ่าที่ได้ลงเป็นตัวจริงในบ้านบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้สตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในนัดแรกนี้ครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้ลงในนัดนี้ครับเป็นสิบเอ็ดตัวจริงสตาร์ท
อ่าถ้ามองถึงรูปเกมในวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกว่าช่วงแรกอ่ะเขาจะโถมใส่เราใช่ไหมช่วงหลังเราเหมือนเรากลับมาได้ประมาณนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ครึ่งแรกเกมค่อนข้างแบบอึดอัดครับ เราโดนเขาบุกมากกว่าแล้วเราเล่นเกมรับ แต่พอครึ่งหลังเราก็มีโอกาสที่จะทำประตูเขาได้หลายจังหวะเหมือนกันครับ
โอเคครับก็คำถามที่สามอยากอยากถามว่าเอ่อในช่วง FIFA Day เนี้ยเอ่อพี่โนโต้มีการ Recovery ยังไงบ้าง
ก็ของเราก็ยังซ้อมปกติครับ เพราะว่าเราก็มีแมตช์อุ่นเครื่องอีกครับ แล้วก็ซ้อมอยู่ตลอดครับ
อ่าทีนี้ฝากฝากถึงแฟนบอลอ่าเกี่ยวกับนัดอ่านัดขอนแก่นนัดหน้าที่เราจะไปเยือนขอนแก่น
ก็อยากฝากเชิญชวนแฟนบอลสงขลาครับ ไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ ที่ขอนแก่นครับ
แล้วโนโต้จะทำเต็มที่ใช่ไหมครับ
ร้อย ร้อยห้าสิบครับผม
<laughs> โอเคครับผมครับ
ครับ
ครับก็คำถามแรกครับอยากถามไดกิว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับรูปเกมในวันนี้บ้าง
So first question, how do you feel about today game?
Yeah, uh, from the play, last game against uh, Pattaya, we uh, we had a couple meet, meet, meet meeting with our, our players, and uh, uh, no matter the no matter the result, we let's show fight our fight, effort and hard work on, on, on the pitch for every supporters and fans. And I think our, our, our players the today show their uh, desire to win. Uh, the last season we, we, we couldn't win against uh, Rasisalai. Uh, we, we, we lose uh, five, five, five one. So I think I share our my, my feeling. Also the, uh, the all, all the players also uh, know that the, the, the moment we celebrate uh, on, on at the Teerasil for Rasisalai. So yeah, I think uh, overall uh, the players did their, their best, and I think game plan also went, went well. Like, uh, maybe the first first minute we, the moment we concede goal, lack of concentration. I think a little bit uh, feel like feel feel like relax at the, at that moment. So yeah, I think, um, uh, but then we we equalize.
The, the, the pattern that like, like we train. So yeah, I, overall our, our players' performance was uh, not bad, and I think that this uh, uh, feeling or this emotion, hard work and aggressiveness, maybe we can bring, bring, bring these things to uh, next year with Khon Kaen.
ครับก็จริงๆหลังเกมกับพัทยาครับก็มีประชุมกับนักเตะหลายครั้งแล้วก็ไม่เกี่ยวว่าเราจะแบบสู้พยายามเราต้องแบบสู้พยายามทำงานหนักเพื่อแฟนบอลนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะชนะแล้วก็เกมนี้กับราศีใสปีที่แล้วเราแพ้เขา ห้าหนึ่ง นะครับเราแพ้ในราศีใสในบ้านตัวเองว่าไดกิก็ได้แชร์ความรู้สึกตัวเองกับผู้เล่นผู้เล่นเก่าก็พอจำได้ไดกิก็แชร์ความรู้สึกตัวเองให้นักบอลฟังแล้วที่ปีที่แล้วเราต้องเล่นเกมในบ้านแล้วก็ยืนยินดีฉลองแชมป์กับราศีสไลด์ในวันนี้คือภาพรวมผู้เล่นก็ทำได้ดีแล้วก็เกมแผนก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่าจังหวะที่เสียประตูก็เราเสียสมาธิแล้วก็รู้สึกรีแลกซ์ไปแต่ว่าวิธีการที่เราตีเสมอวันนี้ก็เป็นไปตามรูปแบบที่เราซ้อมมาเพราะงั้นวันนี้ภาพรวมผลงานก็ไม่ได้แย่แล้วเราก็เอาความ feeling ในทีมบรรยากาศในทีมเนี้ยเอาไปใช้ในเกมถัดๆไป
ครับก็คำถามที่สองอยากถามว่าในช่วง FIFA Day อ่าบีจีมีการ recovery นักเตะยังไง หรือว่าทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเจอกับอ่าทางอ่าตรังกานูแล้วก็ขอนแก่น
So now we will have the break for the FIFA Day. How do you plan about the recovery and also preparation against charity game against Terengganu and next game against Khon Kaen in Thai League?
Uh, well, we, we actually we, we, we got some uh, couple of injured players. Uh, today we, we couldn't use uh, some players as a, as a, as a starter. So uh, the first, our, our players have to recover well, and the injured player have to come back come back as quick as possible. And uh, against Sri Lanka, the match against uh, the charity ma- charity match, let's first let's check uh, our players' uh, condition and injury injury uh, situation, and I'm, I'm, I'm gonna select the player players that play against uh, Terengganu. And Khon Kaen, I, uh, first I, we have to start uh, analyze against that uh, the team that uh, uh, compete uh, at the points with, with, with us. Make sure the away game always going to be tough. So uh, we have to have a good plan, and yeah, we try to try, try to fight uh, against Khon Kaen next game.
ครับก็ตอนนี้เราก็มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ใน สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้บางคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยก็ในช่วงเบรกก็จะต้อง recovery ให้ดี แล้วก็คนเจ็บก็ต้องรีบดูแลตัวเองเพื่อกลับมาให้ไว ส่วนกับเกมการกุศลนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเช็คสภาพผู้เล่นก่อน แล้วก็รวมถึงอาการบาดเจ็บ แล้วเดี๋ยวค่อยเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้ง ส่วนเกมกับขอนแก่นตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปวิเคราะห์ขอนแก่น ซึ่งขอนแก่นเขาก็เป็นทีมที่อยู่อันดับต้นๆ แล้วก็แต้มไล่ๆกันอยู่ แต่ว่าแต่ว่าแน่นอนว่าเกมเยือนนะครับมันยากเสมอ เพราะฉะนั้นเกมนี้เราก็ต้องวางแผนให้ดี แล้วก็ต้องพยายามทำงานหนัก
ครับก็คำถามสุดท้ายอยากอ่าให้ไดกิเชิญชวนแฟนบอลกับสองเกมที่จะถึงนี้
So last question, can you invite the supporter for the next two games?
Yeah, uh, today also many, many, many fans came, came, came to stadium to watch and uh, give encouragement to our, our players. Uh, thank you so much. Uh, we, we try we try to three points against uh, top leader now in, in the Thai League two, but uh, uh, in, at the end we uh, it helped it, it failed to, to, to three, three points for our supporters. And yeah, so uh, sorry about this. No matter uh, we play good, we don't play good. Uh, this is our home game, and uh, home game always uh, something special for for our fans, supporters. Uh, I hope uh, the supporters, fans enjoy our t- today's match, and yeah, we, we try to keep this uh, fight, uh, the show that we show today. And yeah, next game make, uh, for sure we, we, we we're gonna get good, good, uh, good result for all, all supporters. Yeah, so uh, let's keep working together, and yeah, uh, I hope more, uh, more fans come to come to watch our game.
ครับก็วันนี้แฟนบอลก็มาชมค่อนข้างเยอะมาให้กำลังใจนักบอลก็อย่างแรกก็ขอบคุณแฟนบอลก่อนโอเควันนี้เราก็พยายามที่จะเก็บสามแต้มกับทีมที่นำนำอยู่ในลีกที่สองตอนนี้ แต่ว่าก็เพื่อแฟนบอลครับแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จก็จริงๆก็ไม่เกี่ยวว่าเราเล่นดีหรือว่าเล่นไม่ดีเพราะว่าเกมในบ้านก็พิเศษสำหรับพวกเราสำหรับแฟนบอลอยู่แล้ว แต่ก็หวังว่าวันนี้แฟนบอลจะสนุกกับเกมวันนี้ enjoy กับเกมวันนี้ แล้วก็ในเกมต่อไปเราก็พยายามที่จะสู้แบบวันนี้ แล้วก็พยายามที่จะเก็บผลลัพธ์ที่ดีให้ได้ด้วยงั้นก็หวังว่าแฟนบอลจะเดินหน้ากับเราไปด้วยกัน แล้วก็พยายามเข้ามาช่วย support ทีม
ครับ
ขอบคุณครับ